หนุ่มกรรชัยลั่นประโยคเด็ดถึงลีน่าจังพร้อมเตือนสติให้คิด หนุ่มกรรชัยฝากคำพูดเตือนสติลีน่าจังหลังดึงวิกผมแพรรี่ไพรวัลย์กลางไลฟ์สด ขณะไปถ่ายรายการที่บ้านมดดำจากกรณีแพรรี่ไพรวัลย์โดนลีน่าจัง ดึงวิกผมกลางไลฟ์สดจนกลายเป็นประเด็น วิวาทมีการแจ้งความกันหลังไปถ่ายรายการที่บ้านของมดดำคชาภาล่าสุด มดดำคชาภาและหนุ่มกรรชัยได้พูดถึงประเด็นนี้ในรายการข่าวใส่ไข่โดยหนุ่มกรรชัยเริ่มแซวว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่รายการของไฮโซชื่อดังพร้อมทั้งแซวถึงเรื่องใบหน้าของมดดำในคลิปที่ทำปากเหวอ มดดำเริ่มเล่าว่ามันไม่ใช่รายการฉันนะฉันเหวอแล้วฉันก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นถ่ายรายการจบแล้วรายการนี้เป็นรายการหาของกินกันตอนดึกวันนั้นลีน่าจังเป็นแขกรับเชิญหลังเกิดเรื่องเราก็ออกมาอยู่ในห้องของเราแพรรี่ถึงขั้นร้องไห้และบอกว่าทำงานต่อไม่ได้แล้วเพราะวิกหลุดตอนนั้นตนจึงบอกลีน่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแล้วนะเขาโกรธนะเราเคยถามเขาว่าพี่เคยไปตรวจบ้างไหมนางก็บอกนางเป็นโรคซึมเศร้าทำเอาหนุ่มกรรชัย ถึงกับแทรกขึ้นมาว่าหรอมดดำเล่าต่อว่าเขาบอกอย่างนั้นตอนที่แพรรี่ไลฟ์อยู่เราก็กำลังอัดเทปลีน่าจังขอโทษตรงนั้นเลยเราบอกว่าพี่ต้องขอโทษนะถ้าไม่ขอโทษมันจะไปกันใหญ่เพราะเราจะทำงานลำบากพูดง่ายๆคือระหว่างที่แพรรี่กำลังไลฟ์อยู่มดดำก็ไปคุยกับลีน่าจังว่าต้องขอโทษตอนแรกนางก็บอกไม่รู้นางไม่ได้ผิดนะคือการแสดงเราก็ต้องบอกขอโทษวันนี้ เพราะเราเคยเจอมาก่อนคือฉันไม่พร้อมที่จะรับทัวร์แล้วนึกออกไหมโดยด้านหนุ่มกรรชัยแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่าหลังจากอัดคลิปแล้ววันถัดมาแกก็ยังด่าพอด่าเสร็จปุ๊บคุณก็ปล่อยคลิปนั้นออกไปว่าขอโทษก็ไม่จบก็ยังด่าต่อล่าสุดไปแจ้งความผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมขออนุญาตพูดแบบนี้นะพี่ลีน่าสิ่งที่พี่ทำอันนี้มันไม่ควรอยู่แล้วพี่จะเอาแพรรี่มาเปรียบเทียบกับผมหรือเอาผมไปเปรียบเทียบกับแพรรี่ไม่ได้เพราะเราอยู่ในคนละบริบทการในมุมผมผมถูกว่าไหมผมก็ถูกว่านะเพียงแต่ผมมีวิธีจัดการตัวเองไม่ให้ไปให้ค่ากับแพรรี่ไม่เหมือนกันเขาเป็น แอล จี บี ที คิว ที่ใส่วิกเขาอยู่หน้าจอ ที่พี่บอกคนนั้นคนนี้ยังทำได้คือมันแล้วแต่บุคคลพี่ลีน่าอาจจะมองว่าเรื่องเล็กแต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแพรรี่และเรื่องใหญ่ของพี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนอื่นเหมือนตอนนี้ที่พี่บอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกจะตายปัญหาพี่มันใหญ่มากแต่เชื่อไหมว่าสังคมมองเป็นเรื่องเล็กมากเลยพี่ก็แค่ไปหาหมอจะมานั่งบ่นอะไรถ้าพี่ไปใช้อย่างนี้มันไม่ถูกเรื่องผมพูดไปอย่างนี้ไม่รู้เขาจะมาด่าผมหรือเปล่านะ เพราะมันเป็นข้อเท็จจริง หนุ่มถามมดดำกลับว่ามองยังไงมดดำบอกว่าเราก็ไม่รู้เราก็ไปเชิญเขามาแต่เราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นก็จริงอย่างที่เขาพูดว่าฉันทำให้เธอดังหนุ่มกรรชัยคันว่ามันคิดแบบนี้ไม่ได้หรอกถ้าพี่ลีน่าพูดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าทำให้รายการหนึ่งดังด้วยวิธีการแบบนี้มันเป็นแบด พี อาร์ แล้วสุดท้ายคนจะใช้วิธีแบบนี้สร้างช่องสร้างรายการ เอาเป็นว่าคนที่เห็นภาพไม่มีใครเข้าข้างพี่คือไม่ได้พูดให้พี่เส้นสมองแตกนะแต่มันคือข้อเท็จจริงบางเรื่องก็ต้องยอมรับเหมือนกันมันจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมได้ เพราะวันหนึ่งพี่ก็ต้องได้เจอแพรรี่แต่แพรรี่เขาบอกว่าไม่เอาแล้วถึงขั้นสังคมบอกจะแบนพี่ลีน่าอย่าเอามาออกอีกมดดำกล่าวปิดท้ายว่าเราเองก็ไม่อยากเอาตัวเองเข้ามาในข่าวแบบนี้ไม่อยากเจ็บอีกแล้วแต่นี่มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบอะไรวะคือเออเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะหวังดีกับทั้งคู่